รถเก๋งราคาถูกเงินเดือน แปดพัน ก็ออกได้ป๋ายะจัดให้ครับพี่น้อง ก่อนอื่นทักทายพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มื้อนี้จัดมาให้อีกแล้วสำหรับรถเก๋งขวัญใจคนจนนะครับ ขวัญใจผู้ทุกข์ผู้ยาก ขวัญใจคนหาเช้ากินเช้าหาเที่ยงกินเที่ยง หาแลงกินแลง มื้อนี้จัดมาให้เลยสำหรับคันพี่ครับนิสสันอเมร่านะครับ ปี สองพันสิบแปด รถเก๋งน้อยๆตาหักตาหัก ทั้งเร็ว ทั้งแรง ทั้งประหยัดน้ำมัน อีโคค่า ค่างวดสบายกระเป๋านะครับ พี่น้องครับ เบิ้งรถเลยนะ มาพร้อมกับแม็กอัลลอย แม็กเดิม ยางใหม่นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน รถอาจสียังบ่ทันได้ล้างเฮ็ดความสะอาดแบบสวยงามปานใดนะครับ พี่น้องอดใจรอจะเข้า เดี๋ยวจัดให้เอาจนพี่น้องถูกใจแท้แน่นอน พี่น้องเบิงภายใน ภายในเดิมสวยนะครับ มาพร้อมกับเบาะผ้านะครับ หัวนงหัวน็อตประตงประตูเดิมหมดกระจกปรับไฟฟ้า แอร์ช่ำๆเกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นๆนะครับ ขับทางไกลสะดวกสบายถึงจุดหมายเหมือนกันนะครับ ถึงออปชั่นหรือว่าตัวรถหรือตัวแบรนด์อาจจะไม่หรูไม่หราขนาดไหนนะครับ ขนาดนั้นขนาดนี้นะครับ อาจจะไม่ถูกตาต้องใจ แต่ถูกใจขวัญใจคนจนแน่นอน เพราะว่าค่างวดผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋า สี่พัน บาทตลอดสัญญาพี่น้อง เอฟ ซี จ๋าพี่น้องเบิ้งดากเดิมท้ายเดิม เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ้งรอจะเข้านะครับรถรับประกันเลยบอติดแก๊สบอเฉียวบอชนบอตำบอตีร่างกาบอพลิกความบอจมน้ำบอไฟไหม้บอน้ำห้อนหวกบอตัดต่อเลขคัสซี่บอตัดต่อเลขตัวถัง แจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มแต่ประการใดรถสวยบางเดิมเห็นบอหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรไม่มีนะครับ เดี๋ยวเอามาใส่ให้แต่พื้นเดิมท้ายเดิมโอเคใส่ได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องมาเบิ่งต่อเลขไมล์คันนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล รถโคตรสวย เอาไปฟรีดาว เอาไปฟรีจอง เอาไปฟรีจัด เอาไปฟรีโอน เอาไปส่งฟรีทั่วไทยได้เลยนะครับ พี่น้องเบิ่งดากเดิมเอาเบิ่งห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมหมด หัวนงหัวน็อตล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม ระบบความปลอดพงปลอดภัยมีหมดนะครับ นี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบ ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เท่าไหร่นะ ฮะ ปี สิบเจ็ด นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สองแแสนห้าหมื่นเก้าพัน มีส่วนลดคลิปนี้ให้อีก สองหมื่น บาท เหลือ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น งวดผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญาป๋ายะจัดให้เป็นกำลังใจป๋ายะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดกดไลค์กดแชร์ไปพี่น้อง เอฟ ซี แก้ว